สวัสดีครับ แอดก็ได้พามาชมปู่นะพี่น้องเนาะ ชมปู่ที่ลานปู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีคนมาทำความสะอาดเรื่อยๆ นะครับเนาะ ของปู่ของย่า ส่วนบันไดก็ ย่าเพิ่นก็ว่าเหลือแต่ซานเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ น้ำบกลงหลายครับ ได้น้ำบกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สิได้เฮ็ดซานเนาะพี่น้องเนาะ น้ำบก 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 สิได้เฮ็ดซานให้เพิ่นจักหน่อย ให้เฮ็ดที่จุน้ำนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บรรยากาศก็ครึ้มฝนตกครับ น่าจะตกนะครับเนาะ ครึ้มขนาด หนาวพร้อมครับ เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฮ้อนครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็มาเปลี่ยนกะเปลี่ยนเฮ็ดใส่กันครับ ซึ่งแม่ออกคำวัดก็มาปัดมากวาดเนาะ มาถูศาลาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแม่นฝนจะลงเม็ดแล้วบ่ครับนี่ ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก ฝนจะลงเม็ดแล้ว ครึมๆ บรรยากาศแดดๆ ร้อนๆ พี่น้อง ฝนเริ่มรินแล้วบัดนี้ เว้าบ่ทันขาดคำเนาะ ฝนเริ่มรินแล้วนะครับเนาะ แล้วก็ได้มา เพื่อเอฟซีอยากเห็นนะครับเนาะ ชมปู่ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเด้อพี่น้อง ก็มาแวะมากราบไหว้ขอพรเนาะครับเนาะ อยู่ที่บ้านคำปะกังเด้อ ตำบลโพธิ์ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายเด้อพี่น้องเด้อ ฝนเริ่มลงเม็ด สองสามเม็ดแล้วพี่น้อง ปอกแป๊กปอกแป๊ก เป็นจั่งใดน้อ ผู้ใดโชคหมานบ่น้อ เลขปู่ดำนะครับเนาะ ถ้าเข้าอยู่ในวงอยู่ที่ 79 นะครับเนาะ ถ้าสังเกตเบิ่งเอาครับ ส่วนมากก็จะเข้าอยู่ในวงนะครับเนาะ จะเข้าสองหลุดสอง หรือว่าจั่งใดเนาะ สังเกตเบิ่งเอาครับ ทางเลขสัญจรเนาะ เพิ่นก็มักเข้านะครับ เพิ่นก็มัก ปู่เพิ่นก็มักนะครับเนาะ นี่ก็เข้างวดนี่ก็ถ้าเบิ่งงวดต่อไปนะครับเนาะ เดี๋ยวแอดสิฟ้าวเอาลงให้ชมเนาะ ส่วนคุณตาก็แอดก็ได้เอาลงให้แล้วนะครับเนาะ เลขคุณตาเนาะ แม่ครูเพิ่นก็เว้าคลิปแล้วเรียบร้อย รอเบิ่งเลขปู่ น่าจะได้ยินแว่วๆ ก็น่าจะเป็นวันที่ 3 บ่ ประมาณนี้แหละครับ วันที่ 3 เนาะ จะขอปู่อีกเนาะ ก็แอดเฮ็ดผิดใจก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮ็ดถูกใจก็อย่าลืมเนาะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะพี่น้องเนาะ ต่างประเทศเนาะ ภาคเหนือภาคใต้เนาะพี่น้องเนาะ ภาคเหนือภาคใต้ ขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องต่างประเทศ อยู่ต่างประเทศ ผู้อยู่ต่างประเทศ อยู่ในประเทศเด้อพี่น้องเด้อ เวลาเชิญปู่น่ะ เพิ่นกะ ลางคนก็ว่าเฮ็ดให้จบ ให้เบิ่งจากปู่ ฟังปู่เว้าโดนๆ ซั่น บางทีปู่เพิ่นก็บ่ให้ถ่ายนะครับเนาะ เพิ่นให้ถ่ายแค่ 10 กว่านาทีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกว่าพอแล้ว ประมาณนี้นะครับเนาะ แอดก็อยากถ่ายเบิ่งอยู่ แต่เพิ่นบ่ให้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ บางทีก็บ่ได้สรุปคือแม่ครู ให้แม่ครูสรุปเอานะครับ แอดก็บ่อยากสรุปหลายเนาะ สู้แม่ครูบ่ได้เนาะ รอให้แม่ครูฝันเอา ให้ร่างเพิ่นฝันเอา แม่ครูสรุปให้เนาะ แอดส่วนมากสิบ่สรุปคลิปเด้อพี่น้อง มีหน้าที่เอาลงให้ชมเท่านั้นนะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้บ่เว้าหลาย อย่าห่างเก็บคอพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขๆ หมานๆ คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม